โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ พบกับรายการ T.T.P TV นะฮะ โอเคนะก็ไป อยู่กับผมนะก็ นี่นะก็ มีพี่คนหนึ่งนะครับผมได้มาจากเพื่อนนะฮะ เขารับทำนะ ปกชาแนลมาสคอตนะฮะ50 True และ AIS นะฮะเนี่ย ID Line ก็ตามนี้เลยนะฮะ นะ เคราคาก็ไม่แน่ใจต่อรองได้เปล่านะฮะ โอเคนะใครสนใจก็ทักพี่ก็ได้นะฮะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฉันนึกว่าฉันเกิดมาเพื่อช่วยพี่สาวฉัน
นี่นะ BEP นะฮะ
แต่สุดท้าย
2543นะฮะ
ฉันก็ทำไม่ได้
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
แต่ฉันรู้แล้วว่า นั่นไม่สำคัญ ที่สำคัญคือ